สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง เป็นหน่วยงานทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ถนนเทศบาล สี่ ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง มีพื้นที่ในการดูแลจำนวน เจ็ด อำเภอ สิบสี่ กลุ่มโรงเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบควบคุม กำกับดูแล ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่บริการ ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม สร้างคุณภาพผู้เรียนทุกมิติ สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน โดยการนำของนางสาวรัชดาทองสุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง บริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้ค่านิยมองค์กร องค์กรทันสมัย ใส่ใจบริการ ธรรมาภิบาลเป็นเลิศ เกิดคุณภาพทุกมิติ ด้วยรูปแบบการบริหารงานเชิงรุกสู่เป้าหมายความสำเร็จ ด้วย G-Enter Model นำไปสู่การปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยั่งยืน และเป็นรูปธรรม การดำเนินงานตามนโยบาย สิบสอง ข้อ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง นโยบายด้านใส่ใจความปลอดภัยสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในสังกัด ให้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัย โรงเรียนเหมือนบ้าน อบอุ่นน่าอยู่ ระบบดี มีภูมิคุ้มกัน ทันเวลา โดยมีการจัดโครงการส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน ซึ่งมีการจัดกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมการประกวดสถานศึกษาดำเนินงาน เอ็ม โอ อี Safety Center กิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต กิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมความปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง และกำหนดให้โรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียน จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภัยเก้าด้าน และแนวทางการป้องกันภัยแต่ละด้าน พร้อมทั้งแนวทางการจัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับเครือข่ายด้านความปลอดภัยในพื้นที่ ทั้งบุคคลและหน่วยงาน จัดช่องทางติดต่อสื่อสารครอบคลุมทุกกลุ่มภัย และมีการประสานงานความร่วมมือกับเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยผ่านกลุ่มไลน์เครือข่าย มีการดำเนินงานช่วยเหลือดูแล เยียวยา และแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เมื่อเกิดเหตุความไม่ปลอดภัย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเรียนรู้ เพื่อสร้างทักษะชีวิตให้มีความปลอดภัย ของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา หรือในกิจกรรมทั้งภายในและภายนอก และยังจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตได้แก่ กิจกรรมสื่อการเรียนการสอนเรื่องภัยเก้าด้าน กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมปฐมพยาบาล กิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนติดอยู่ในรถ กิจกรรมผู้ร้ายบุกโรงเรียน และกิจกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ตลอดจนจัดกิจกรรมฝึกอบรมตามหลักสูตรฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ผลการดำเนินงาน ทุกโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย และดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีระบบและต่อเนื่อง นักเรียนทุกคนทุกโรงเรียนในสังกัดได้รับการดูแลป้องกัน ช่วยเหลือความปลอดภัยครบทุกด้าน โดยมีระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform เป็นฐาน การเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านความปลอดภัย นโยบายด้านภาคเพียร ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้จัดทำโครงการการทดสอบการอ่าน อาร์ ที เพื่อประเมินคุณภาพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโครงการการประเมินความสามารถด้านภาษาไทย และความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และจัดทำโครงการการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยได้มีการจัดทำแบบทดสอบสำหรับการทดสอบนักเรียน ดำเนินการทดสอบความสามารถ และนำผลการทดสอบมาจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ผลการดำเนินงาน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่เข้าสอบ ได้แสดงศักยภาพในการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เข้าสอบ ได้แสดงศักยภาพด้านความสามารถด้านการใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง และได้แสดงศักยภาพด้านนำคณิตศาสตร์ไปใช้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่เข้าสอบ ได้แสดงศักยภาพในการนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ที่หลากหลาย มาใช้ในการสอบอย่างเต็มความสามารถ โรงเรียนนำผลที่ได้จากการทดสอบของนักเรียน ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น นโยบายด้านแก้ไข Learning Loss สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้ตระหนักและเล็งเห็นความจำเป็นเร่งด่วนที่สถานศึกษาต้องขับเคลื่อนพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ซึ่งเป้าหมายที่สำคัญคือ ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้นโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการครูผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษา เร่งรัดการจัดการเรียนการสอนในการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss ด้านการอ่านการเขียน จัดแข่งขันทักษะภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ และมีการจัดประกวด Best Practice สถานศึกษา ครูผู้สอน และผู้บริหารที่สามารถแก้ปัญหา Learning Loss การอ่านการเขียนของผู้เรียน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัด ขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน นักเรียนทุกคนและทุกโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ครูผู้สอนทุกคนสามารถจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการคิด การปฏิบัติ การนำความรู้ไปใช้ การสะท้อนความคิด การปฏิสัมพันธ์การทำงาน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะ และเจตคติในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นโยบายด้านโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้ดำเนินโครงการการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งได้กำหนดจุดเน้น แปด เรื่องดังนี้ หนึ่ง ความปลอดภัยของผู้เรียน สอง ระบบประกันคุณภาพ สาม หลักสูตรฐานสมรรถนะ สี่ การพัฒนาครู ห้า การเรียนการสอน หก การวัดและประเมินผล เจ็ด การนิเทศกำกับและติดตาม แปด Big Data โดยได้มีการลงพื้นที่สร้างความเข้าใจและจัดทำแผนเรียนรวมโรงเรียนคุณภาพ ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกับโรงเรียนคุณภาพ จัดทำแผนเรียนรวมของโรงเรียนคุณภาพ และแผนการใช้ทรัพยากรร่วมกัน และกำกับติดตามโรงเรียนคุณภาพทุกโรงเรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ได้รับโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และเป็นธรรม สามารถลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งสมรรถนะ ศักยภาพและความสามารถในการบริหารจัดการ มีความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริหารจัดการเรียนการสอน นโยบายด้านติดตามน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้จัดทำโครงการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา โครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยบูรณาการการดำเนินงานร่วมกับ สิบสอง หน่วยงาน ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ทั้งเด็กปกติและเด็กพิการ ให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยส่งเสริมการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน เด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการติดตามค้นหาและกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาทุกคน นักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีแนวทางในการเลือกประกอบอาชีพ ให้สอดคล้องตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ครูแนะแนวมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแนะแนวอาชีพ และสามารถแนะแนวนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แนะแนวอาชีพกับเครือข่ายครูแนะแนว นโยบายด้าน Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อนำความรู้ เทคนิคและวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ไปปรับใช้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษาให้สูงขึ้น โดยได้จัดกิจกรรมการส่งเสริมการสร้าง และพัฒนาการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ และโครงการการพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระ ผลการดำเนินงาน ครูคณิตศาสตร์ของทุกโรงเรียนในสังกัด สามารถสร้างและพัฒนาการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ แบบ Active Learning และเครื่องมือการวัดผลคณิตศาสตร์ของนักเรียนในสังกัด ครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระ มีสมรรถนะในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นโยบายด้านมุ่งสู่คุณภาพปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้จัดทำโครงการการประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อนำผลการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนาการศึกษาปฐมวัย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคณะกรรมการการประเมิน คือครูประจำชั้นที่เป็นโรงเรียนกลุ่มตัวอย่าง ได้จัดเตรียมสื่อ วัสดุ และเครื่องมือประเมิน และลงพื้นที่ประเมินพัฒนาการเด็กที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ผลการดำเนินงาน เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาตามมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และพร้อมเข้าสู่การเรียนในระดับที่สูงขึ้น และมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยอย่างรอบด้านและสมดุล มีความเชื่อมั่นและความภูมิใจในตนเอง และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอนระดับปฐมวัย สามารถวางแผนการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย และรายงานผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายด้านพัฒนาครูสู่มืออาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้จัดทำโครงการการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามแนวทางการประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล และโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพ โดยได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างและพัฒนากลุ่มผู้นำองค์ความรู้ สู่การเปลี่ยนแปลงด้านการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และจัดอบรมให้ความรู้แก่ครูผู้ช่วยตามหลักสูตร การพัฒนาครูผู้ช่วย เพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยในระยะเวลา สอง ปี และดำเนินการนิเทศติดตาม และให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย ผลการดำเนินงาน บุคลากรทุกประเภทได้รับการพัฒนาด้านการเชื่อมโยงนโยบายสู่การปฏิบัติ วัฒนธรรม การให้บริการการสร้างเครือข่ายการทำงาน และพัฒนาให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ มาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ และได้รับการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในความก้าวหน้าทางวิชาชีพ นโยบายด้านเด่นชัดประวัติศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในสังกัด ให้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายด้านคุณภาพ ทุกที่ล้วนมีที่มา สถานศึกษาทุกแห่งคือแหล่งเรียนรู้ โดยยึดหลักการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ สี่ ขั้นตอน และการดำเนินการตาม History Model โดยได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ สร้างความตระหนักในการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ โดยมีการจัดนิทรรศการและเปิดนิทรรศการ Kick Off ประวัติศาสตร์จังหวัดอ่างทอง จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ได้แก่ การจัดกิจกรรมอ่างทอง History Rally วิถีไทยไขประวัติศาสตร์ นำผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูผู้สอนประวัติศาสตร์ นักเรียน เข้าร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านเส้นทางและแหล่งเรียนรู้จากสถานที่จริงทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดอ่างทอง ออกแบบและจัดทำสื่อการเรียนรู้ อ่างทอง History พร้อมสื่อการเรียนรู้แบบ e-learning ประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นเครื่องมือให้ครูผู้สอนประวัติศาสตร์ ได้นำไปใช้พัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน เปิดพื้นที่ให้ผู้เรียนได้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนรู้ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้ในการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนทุกระดับ จัดอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความตระหนักให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนารูปแบบกระบวนการเรียนรู้ พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ จัดกิจกรรมตอบคำถามประวัติศาสตร์ อ่างทอง History Hero ให้แก่นักเรียนเพื่อสร้างการเรียนรู้และความตระหนักรวมถึงความสำคัญในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียน จัดแสดงนวัตกรรม Best Practice นวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมเด็ก โดยผ่านกิจกรรมนิทรรศการประวัติศาสตร์ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งกลุ่ม หนึ่งอำเภอ หนึ่งเขตพื้นที่ หนึ่งนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางให้ครูได้พัฒนาปรับปรุง และเป็นการเผยแพร่ผลงานของครูนักเรียนที่เป็นเลิศ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนในสังกัดมีหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เอื้อต่อการพัฒนาการจัดประสบการณ์และการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนทุกโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์จังหวัดอ่างทอง ที่บูรณาการมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม นโยบายด้านน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ และพระบรมวงศานุวงศ์สู่การบูรณาการเพื่อจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยการจัดให้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองทุกโรงเรียน ได้เข้าร่วมโครงการเพื่อส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ตามแนวพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืนทั้งสี่ด้านได้แก่ ด้านวิถีคนดี ด้านคุณธรรมนำชีวิต ด้านหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ และด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนทุกโรงเรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่สิบ และพระบรมวงศานุวงศ์ สู่การบูรณาการเพื่อการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิถีคนดี ด้านคุณธรรมนำชีวิต ด้านหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ และด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ นโยบายด้านโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ โดยได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้มีการพัฒนาสภาพแวดล้อม จัดบรรยากาศให้เหมาะสม มีความสะอาดสวยงามร่มรื่นน่าอยู่ และเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนในทุกรูปแบบ ตลอดจนสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซม เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง มีบรรยากาศที่ดี สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ เหมาะสมและเอื้ออำนวยต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และอาคารประกอบ สาธารณูปโภคที่เพียงพอ เหมาะสมต่อการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความปลอดภัยยิ่งขึ้น นโยบายด้านเรียนรู้ประชาธิปไตย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้ดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย และกิจกรรมสภานักเรียน โดยได้มีการจัดการอบรมตัวแทนสภานักเรียน ดำเนินการจัดการแข่งขันโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน และดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมพัฒนาเด็ก และเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดี ตามวิถีประชาธิปไตย ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอ่างทอง และทุกกลุ่มโรงเรียนในสังกัด ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ และเข้าใจวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งส่งเสริมการเรียนการสอนตามหลักสูตรปัจจุบัน ที่มุ่งเน้นความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ